เพื่อนๆทุกๆคน พ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงมานำกันเด้อมากินนำกัน
ก็เลยร้อนใช่ไหม
มาเด้อพี่ๆน้องๆ
มันติดมันติด
แซ่บอีหลีจ้าอร่อยพร้อม อร่อยพร้อม มาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า เพื่อนชาวเลี้ยวครีเอเตอร์พร้อม ร้อน มาจ้ามากินนำกันจ้า
ก็เลยชอบทำภาษา มัน
ข้าวสวย ร้อน เพื่อนชาวเลี้ยวครีเอเตอร์พร้อม กินข้าวด้วยกันจ้า กันจ้า มาจะมา กันจ้า มาก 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 มากๆมากินข้าวนำกันมีหมกปลา มีแกงอัน ขะแนงเนื้อ
ช็อกโกแลต
มีลวกผักพร้อม เพื่อนชาวเลี้ยวครีเอเตอร์พร้อม
ช็อกโกแลต
มีลวกผักพร้อม เทียบจ้าหมกปลา
ยังเป็นอะไรไม่กิน
อร่อยมาก
ก็เลยร้องไห้ เสียใจมากที่นั่งดู
มาจะมา มีผลไม้ด้วยจ้า
มัน
ข้าวสวย ร้อน มาเด้อพี่ๆน้องๆ
มัน
มากๆข้าวสวย ร้อน เพื่อนชาวเลี้ยวครีเอเตอร์พร้อม เพื่อนๆทุกๆคน พ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงมานำกันเด้อมากินนำกัน ข้าวสวย ร้อนมาก มากินข้าวนำกันมีหมกปลา มีแกงอัน ขะแนงเนื้อ เทียบจ้าหมกปลา
ยังจะมาเลยก็คือ
อร่อยมาก
ก็เลยร้อนใช่ไหม มัน
กินข้าวด้วยกันจ้า เพื่อนชาวเลี้ยวที่เอเตอร์พร้อม
ไหน
ร้อน มาจะมากินน้ำกันจ้า มาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้า มากินข้าวน้ำกันมีหมกปลา มีแกงอัน ขะแนงเนื้อ เพื่อนๆทุกๆคน พ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงมาน้ำกันเด้อมากินน้ำกัน มาจะมา มากินข้าวน้ำกันมีหมกปลา มีแกงอัน ขะแนงเนื้อ
ฉันเลยทักไปหาแฟนแล้วว่าแฟนเขาแบบ เหมือนไม่ค่อยสนใจ แล้วก็เลยแบบ
มีลวกผักพร้อม เพื่อนๆทุกๆคน พ่อปู่แม่ย่าแม่ป้าพ่อลุงมาน้ำกันเด้อมากินน้ำกัน ข้าวสวย ร้อน เทียบจ้าหมกปลา
ยังจะมาเลยก็คือ
อร่อยมากๆ มาเด้อจ้ามาเด้อมากินข้าวน้ำกันจ้า ข้าวสวย ร้อน มากินข้าวน้ำกันมีหมกปลา มีแกงอัน ขะแนงเนื้อ มาเด้อพี่ๆน้องๆ กันจ้า
ช็อกโกแลตคาเฟ่
มีลวกผักพร้อม กินข้าวด้วยกันจ้า แซ่บจ้าหมกปลา
ยังไงจะมาทำไมไม่กิน
อร่อยมาก มาเด้อพี่ๆน้องๆ
นั่ง